ระหว่างวันที่สูงสุดที่โมมีไข้นะคะก็คือ 39.4 ซึ่งไข้สูงมากๆเลย แล้วก็ มันก็มีค่อยๆลงบ้างพอหลังจากเพิ่งกินพาราอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็แต่มันก็จะขึ้นขึ้นลงๆอยู่อย่างนั้นทั้งวันเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็กลับมาแล้วนะคะ อาจจะหายไปหลายเดือนนิดนึง ก็ตั้งแต่มีช่วงโควิดโมไม่ค่อยได้ ทำคลิปอะไรเลยนะคะ เพราะว่าไม่ได้ติดกล้องออกไปข้างนอกด้วย เพราะว่าเวลาไปข้างนอกก็ไปเฉพาะเวลาซื้อของหรืออะไรจำเป็นเท่านั้นนะคะ แล้วก็ โมจะพยายามไม่อยากเอาของออกไปข้างนอกเยอะเนาะ ไม่งั้นกลับบ้านมา คือโมจะพยายามเช็ด พวกกระเป๋าสตางค์หรือว่าโทรศัพท์เวลาไปข้างนอกอะไรอย่างนี้นะคะ กันไว้ก่อนเนาะ เราต้องดูแลตัวเองก่อนนะคะ ช่วงนี้สำหรับคลิปนี้นะคะ โมก็จะมาแชร์เพื่อนๆประสบการณ์ส่วนตัวของโมนะคะ ที่ได้รับ vaccine ป้องกันโรคโควิดนะคะ จาก ของ AstraZeneca นะคะ โมเพิ่งได้รับ เป็นเข็มแรกนะคะ โดสแรกไปเมื่อวันพฤหัสที่เท่าไหร่นะ เดี๋ยวกัน ลืมวันลืมคืนไปหมดแล้ว วันที่โมได้รับนะคะ วัน พฤหัสที่ 6 นะคะ ก็คือวันนี้ที่โมอัดคลิปนะคะ เป็นวันพฤหัสที่ 13 เนาะ แต่โมก็ไม่รู้ว่าโมจะตัดเสร็จแล้วก็ได้แชร์ให้กับเพื่อนๆวันไหนนะคะ แต่ว่าวันที่โมทำวิดีโอวันนี้เป็นวันที่ 13 แล้วก็วันที่โมได้รับวัคซีนเข็มแรกนะคะ เป็นวันที่ 6 ซึ่งครบรอบ 1 อาทิตย์พอดีนะคะ หลังจากที่โมได้รับวัคซีนเนาะ ที่โมจะแชร์ประสบการณ์โมอยากบอกเพื่อนๆก่อนนะคะว่าคลิปนี้ โมไม่ได้บอกว่าการรับวัคซีนตัวนี้ดีกว่าตัวนั้นไหม หรือว่าตัวไหนดี หรือว่าควรรับหรือไม่ควรรับดีนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ พิจารณาส่วนตัวเอาเองนะคะว่าคุณต้องการรับวัคซีนหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ถ้าจากส่วนตัวที่โมได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณหมอส่วนตัวของโมนะคะ เป็นหมอที่นี่ แล้วก็ หมออีกท่านหนึ่งเป็นหมอที่นี่เหมือนกัน แต่ว่าเป็นคนละแผนกอะไรเงี้ย โมก็ปรึกษาก่อนว่า ฉีดดีไหมอะไรเงี้ย ซึ่งโมก็ได้คำตอบว่าจริงๆแล้ววัคซีนน่ะฉีดก็คือดีกว่าไม่ฉีด เพราะว่าโอกาสที่จะ ติดโรคโควิดนะคะ แล้วทำให้อาจจะมีอาการรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้ นั้นมีสูงมากกว่าโอกาสที่เราได้รับผลกระทบ จากการฉีดวัคซีนนะคะ แล้วก็ การฉีดวัคซีนของแต่ละคนนะคะ ที่เกิดผลข้างเคียงหรือไม่ อันนี้ก็อาจจะต้องแล้วแต่พื้นฐานสุขภาพของแต่ละคนด้วยนะคะ ถ้าสมมติท่านใดมี โรคประจำตัวหรืออะไรอย่างนี้ก็แนะนำให้ปรึกษาคุณหมอส่วนตัวก่อนนะคะ ว่าควรฉีดดีหรือเปล่า ก็สำหรับโมนะคะ ส่วนตัวโมอายุประมาณ30 กว่าๆ30 หน่อยๆเนาะ ก็โมไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรเลยนะคะ โมก็เลยตัดสินใจ ลงทะเบียน สำหรับที่สโลวาเกียนะคะ เราสามารถลงทะเบียนก่อนหน้านี้คือเขาก็จะให้จำกัดสำหรับบุคคลที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์ก่อน แล้วก็เป็นคนขับรถสาธารณะ พนักงานที่อยู่ในช็อปซูเปอร์มาร์เก็ตทั้งหลายนะคะ จะได้ฉีดก่อนเป็นกลุ่มแรกๆ แล้วก็ไล่ตามอายุมาเป็นอายุผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไป แล้วก็ไล่ลงมาเป็น 55 50 45 40 นะคะ ถึงกลุ่มสุดท้ายนะคะ ก็คือตั้งแต่ 40 ปีลงมา ก็คือเปิดให้ลงทะเบียน ก็คือนับเป็นทุกช่วงอายุตั้งแต่ไม่แน่ใจโมไม่แน่ใจว่าตั้งแต่ 18 ปีหรือว่า 16 ปีนะคะที่ให้ฉีดได้ ก็เป็น ทุกช่วงอายุถ้าใครต้องประสงค์จะรับวัคซีนนะคะ ก็สามารถลงทะเบียนรับวัคซีนได้ ซึ่งโมก็ลง โมได้ฉีดวันพฤหัสที่ 6 นะคะ แต่ว่าเขาเปิดให้ลงวันพฤหัสก่อนหน้าวัน อาทิตย์หนึ่งก็คือ ตรงกับวันพฤหัสอีกแล้ว โมก็ลงไป พอลงไปเสร็จปุ๊บ วันถัดไปโมก็ได้ รับโทรศัพท์นะคะ จากเขตข้างเขตที่โมลงไว้ว่าอยากไปรับ ซึ่งโมไม่ได้ลงโมอยู่บราติสลาวาเป็นเมืองหลวงของสโลวาเกีย แต่ว่า โมไปลงรับวัคซีนที่อีกเมืองหนึ่งนะคะ เป็นเมืองของบ้านแม่ของวาดิ เพราะว่า เป็นเมืองเล็กกว่า แล้วก็เลยโมก็คิดว่ามันน่าจะคิวไม่นานมากนะคะ เพราะว่าถ้าลงในเมืองหลวงอาจจะต้องรอนานนิดนึง เพราะว่ามีคนอยู่ มากกว่า รอบๆเมืองรอบๆเมืองหลวงนะคะหลังจากที่โมลงไป คืนแรกนะคะ เช้ามาก็โมได้รับโทรศัพท์จากเขตข้างๆที่โมลงไว้ว่า ว่างเข้ามารับวัคซีนไหม เพราะว่ามีคนที่ จริงๆมี2คนที่ต้องเข้ามารับวัคซีน แต่ว่าเขามาไม่ได้ เขาก็เลยสละสิทธิ์ ไปวันอื่นแทน แล้ววันนี้ก็เลยมีว่าง2คิว แต่พอดีมันก็กระทันหันเนาะโมก็ไม่ได้เตรียมตัวอะไรอย่างงี้นะคะ ก็เลยไม่ได้ไปก็ปฏิเสธไป แล้ววันถัดไปโมก็ได้รับข้อความนะคะเขาอันนี้ก็จะเป็นทางการตามที่เราลงรันไปตามระบบเนาะ ก็โมก็ได้รับว่าให้ไปฉีดวัคซีนวันที่พฤหัสที่ 6 นะคะ แล้วเขาก็จะมีระบุเวลามาว่าบ่าย3เท่านี้เท่านี้เท่านี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะระบุด้วยว่าวัคซีนที่เราได้รับเป็นวัคซีนอะไรนะคะ ซึ่งโมได้รับของ AstraZeneca นะคะ แล้วก็ ในสโลวาเกียเนี่ยตอนนี้ณปัจจุบันนี้นะคะ มี 3 บริษัทนะคะ ก็คือ เป็น 3 ตัวที่เขาฉีดกันเยอะๆ ก็คือมีของ AstraZeneca นะคะ แล้วก็ของ Pfizer แล้วก็ Moderna นะคะ ตอนนี้ก็คือมี 3 ตัวก่อน แต่รู้สึกถ้าเริ่มจากต้นเดือนมิถุนา รู้สึกว่าเขาจะเอาสปุตนิกเข้ามาแล้วนะคะ ก็ ในส่วนของ AstraZeneca ที่โมได้รับนะคะ เขาก็จะส่งอยู่ในข้อความเลยว่าเราได้รับตัวนี้ แล้วพอถึงวันปุ๊บ โมก็ไปรับวัคซีนนะคะ แล้วก็ เริ่มจาก ที่โมไปรับเขาจะเป็นในส่วนของ Town Hall เขาจัดการได้ดีมากๆนะคะ ก็คือจะมีส่วนด้านหน้า ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ คอยเช็คอุณหภูมิร่างกาย ถ้าไข้สูงอะไรอย่างนี้ก็คืออาจจะเข้าไปในส่วนนั้นไม่ได้อะไรเงี้ยของโมก็เช็คก็ได้ 36.2 นะคะ แล้วก็เข้าไปปุ๊บเขาก็จะมีโต๊ะในส่วนของที่เป็นลงทะเบียนก็จะเป็นเจ้าหน้าที่แล้วก็มีเครื่องคอมพิวเตอร์แล้วโมก็ยื่น เป็นใบ ID card ก็คือใบบัตรประชาชนนะคะ แล้วก็เป็นใบเขาเรียกอะไรอะ insurance เป็นใบของประกันสุขภาพอะนะ แล้วก็ยื่นให้เขา เขาก็จะให้เราเซ็นเอกสาร เสร็จปุ๊บ เราก็ไปยืนเข้าแถวในอีกโซนหนึ่ง เพื่อรอพบกับคุณหมอนะคะ แล้วพอไปถึงคิว ซึ่งในส่วนนี้รอไม่นานเลยนะคะ ไม่เกิน3 นาที 5 นาทีอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็พอได้พบคุณหมอเสร็จปุ๊บนะคะ คุณหมอเขาก็จะถาม อีกครั้งเกี่ยวกับร่างกายเขาก็เกี่ยวกับร่างกายสุขภาพของเราว่าเราในช่วง 3 เดือนที่ผ่านมานี่มีอย่างนี้อย่างนี้ไหมมีแพ้ยาตัวนี้ไหมมีเคยใช้ยาตัวนี้ในช่วง เดือน 2 เดือนนี้ไหมหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะถามเกี่ยวกับสุขภาพเบื้องต้นในช่วงระยะสั้นที่ผ่านมาก่อนที่จะรับวัคซีนนะคะ คุณหมอ เสร็จปุ๊บเขาก็จะส่งตัวไป ฝั่งห้องฝั่งตรงข้าม ก็จะมีห้องมันจะเป็นแถวๆก็คือห้องคุณหมอสมมุติ ไม่แน่ใจว่า 4 หรือ 5 ห้อง ฝั่งตรงข้ามห้องคุณหมอก็จะเป็นจุดที่ฉีดวัคซีนนะคะ ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งส่งไปให้พยาบาลจะเป็นคนฉีดวัคซีนให้ มาถึงไวมากยังไม่ทันได้ดู ตอนแรกก็แอบอยากแอบเล็งเหมือนกันว่า เข็มอะไรประมาณไหนนะคะ แต่เขามาถึงเร็วมากเขาก็คุยคุยเสร็จปุ๊บ เปิดปุ๊บ ฉีดเสร็จแล้วค่ะ ก็ไม่ได้เจ็บอะไรก็คือเหมือนฉีดวัคซีนทั่วไป แล้วโมก็ไม่ได้ส่วนตัวโมไม่ได้เป็นคนกลัวเข็มหรืออะไรนะคะ ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรมาก ก็เหมือนฉีดวัคซีนเสร็จปุ๊บเขาก็จะแปะ สำลีแล้วก็สกอตเทปสติกเกอร์ไม่ใช่สติกเกอร์สกอตเทปอะเนาะที่แปะแผลนะคะ แล้วก็ ให้มีจุดให้ไปนั่งรอ 15 นาที เพื่อดูว่าเรามีอาการแพ้วัคซีนหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นลมไหมอะไรอย่างนี้นะคะที่นั่งรอนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ก็จะคอยเดิน สอบถามคนในที่นั่งรออยู่หลังจากได้รับวัคซีนแล้วเป็นระยะระยะนะคะ ว่ามีอาการ ปวดหัวมึนหัว หรือมีอาการอะไรแปลกไปไหมอะไรเงี้ย ถ้ามีก็ให้แจ้งเขา ซึ่งของโมใน 15 นาทีที่นั่งรอตอนนั้นก็ไม่ได้มีอาการอะไรนะคะ คุณหมอก็ให้เจ้าหน้าที่ก็ให้กลับบ้านได้ ก็กลับไปบ้านแม่วารีอีกแป๊บหนึ่งแล้วก็แวะไปเอาของแล้วก็กลับบราติสลาวาเมืองหลวงนะคะ พอกลับมาถึงเมืองหลวงเนี่ย ก็ยังไม่ได้มีอาการอะไรก็คือใช้ชีวิตแบบปกติมากจนกระทั่งตอนกลางคืนนะคะ ของวันเดียวกันที่กับที่โมฉีดนะคะ ซึ่งใช้เวลาประมาณ 9 ชั่วโมงหลังจากที่ฉีดไปแล้วนะคะ โมก็เริ่มรู้สึกว่าโมฉีดแขนข้างซ้ายเนาะ เริ่มรู้สึกว่าแขนข้างซ้ายเนี่ยมันหนักๆ รู้สึกแบบหน่วงๆแล้วเราก็มันก็คงแบบเป็นเอฟเฟกต์จากการที่ฉีดวัคซีนนะเนาะ เสร็จปุ๊บ พออาบน้ำเตรียมนอน โมก็รู้สึก ตัวร้อนๆนะคะ เหมือนจะมีไข้ โมก็เลยกินพาราเซตามอลไว้ก่อนนะคะ 1 เม็ด แล้วก็ พยายามเข้านอน เสร็จปุ๊บตอนกลางคืนก็คือรู้สึกหนาวสั่นแบบหนาวอยู่ดีๆก็หนาวขึ้นมาแล้วก็สั่นแบบสั่นเป็นระยะระยะเลยทุกๆแบบ5นาที10นาทีเลยนะคะ แล้วก็เลย โมก็มีตื่นมาแบบกินน้ำมั่งแล้วก็ตื่นกลางคืนอะคืนแรกคือตื่นตลอดคืนเลยเพราะว่าเดี๋ยวรู้สึกหนาวเป็นพักๆก็ตื่นมาแล้วก็หนาวอยู่อย่างนั้นทั้งที่โมใส่ถุงเท้านอนด้วยนะปกติโมไม่ใส่ถุงเท้านอนนะคะแต่ว่าคืนนั้นพอรู้สึกหนาวโมก็เลยใส่ถุงเท้านอนแล้วก็ผ้านวมก็คือแบบหนามากแต่ก็ยังรู้สึกหนาวมันก็คือแบบ ข้างในแหละนะคะแล้วก็ พอ เช้ามานะคะโมก็ แบบหัวรุ่งแบบตีห้าเกือบเกือบ6 โมงโมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยตัวร้อนมากแล้วโมก็เลยเรียกวาดิวาดิก็มาวัดไข้ พอวัดไข้ครั้งแรกนะคะเพราะตอนกลางคืนที่ตัวเริ่มร้อนๆโมไม่ได้วัดไข้ไว้ดูว่าเท่าไหร่นะคะแต่ว่าตอนก่อนฉีดอะ 36.2 พอเช้ามาหัวรุ่งวัดไข้ได้ 39.2 นั่นก็คือครั้งแรกที่วัดไข้แล้วไข้ก็สูงมากๆจริงๆนะคะแล้วก็โมรู้สึกเวียนหัวปวดหัวขึ้นมาเลยหลังจากนั้นก็เลย ลางานซึ่งปกติโมก็ทำงานจากที่บ้านอยู่แล้วนะคะแต่ว่าก็ลุกขึ้นมาแบบเปิดคอมทำงานไม่ไหวจริงๆเพราะว่ารู้สึกว่า น่าจะเป็นผลข้างเคียงของ vaccine แล้วก็โมก็ได้รับค่อนข้างแรงนะคะโมมีไข้สูงมากแล้วก็ นอนอยู่บนเตียงแบบตลอดวันทั้งวันเลยนะคะ ซึ่งเช้าตื่นมาจะกิน ข้าวกับไข่ต้มก็ต้ม ให้แฟนต้มไข่ไป2ฟองแล้วก็จะกินกับข้าวสวยอะไรเงี้ยก็กินไปได้ข้าว 3-4 คำแล้วก็ไข่ฟองนึงเพราะว่านั่งนานไม่ได้มันรู้สึกแบบเวียนหัวอยากจะแบบนอนตลอดเวลานะคะก็พอกินนิดนึงแล้วก็กลับไปนอนแล้วระหว่างวันคือโมทุกๆ4ชั่วโมงนะคะกินยาพาราตลอดเลยแล้วก็วัดไข้ตลอดทั้งวันคือพอช่วงไหนที่ไม่หลับตื่นมาก็พยายามวัดไข้ดูตลอดแล้วโมก็ พิมพ์เก็บไว้นะคะว่าช่วงเวลานี้ไข้เท่าไหร่เดี๋ยวโมจะแปะให้ดูนะคะว่าช่วงแต่ละช่วงไข้ขึ้นขึ้นลงลงอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่บ้างแต่ในช่วงระหว่างวันที่สูงสุดที่โมมีไข้นะคะก็คือ 39.4 ซึ่งไข้สูงมากๆเลยแล้วก็ มันก็มีค่อยๆลงบ้างพอหลังจากเพิ่งกินพาราอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็แต่มันก็จะขึ้นขึ้นลงลงอยู่อย่างนั้นทั้งวันเลยแล้วช่วงตอนกลางวันโมก็ไม่ได้กินข้าวมีกินสตรอเบอรี่นะคะ1ถ้วยแล้วก็มีตอนเย็นก็กิน เป็นเบเกอรี่เป็นพายนะคะ1ชิ้นแล้วก็ โมไม่แน่ใจเดี๋ยวนะลืมจำไม่ได้แล้วกับนม1แก้วหรือเปล่าน่าจะใช่กินกับนม1แก้วนะคะแล้วก็แค่นั้นเลยจริงๆเพราะว่ามันกินอะไรมันก็ไม่ได้รู้สึกอยากกินอะไรมันรู้สึกแบบลิ้นขมๆเหมือนคนแบบไม่สบายทั่วๆไปนะคะก็เลย กินไม่ค่อยได้เท่าไหร่แล้วก็ ไข้วันแรกคือทั้งวันเลยก็คือแบบสูงทั้งวันแล้วก็พยายามนอนตลอดเวลาการนี้ก็เป็นอยู่ทั้งวันแล้วก็จนกลางคืนโมก็ลุกขึ้นมาอาบน้ำแล้วก็เข้านอนเหมือนเดิมเหมือนหลักๆคือนอนไปเลยเต็มวันแล้วก็ พอคืนที่2ก็ยังมีไข้อยู่ต่ำๆนะคะแต่ว่ากลางคืนไม่ได้ตื่นขึ้นมาแบบหนาวสั่นตลอดคืนเหมือนคืนแรกแล้วแต่ก็ยังมีตื่นมา2ครั้งแล้วก็มีไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ มากินยานะคะแล้วก็หลับต่อพอเช้ามาวันที่2หลังจากที่มีอาการนะคะก็ยังเหลือไข้แบบต่ำๆไม่เยอะแล้วก็เลยไม่ห่วงเรื่องไข้แล้วแต่ว่าพอลุกขึ้นเดินนะคะก็ยังมี เขาเรียกอะไรอะเวียนหัวอยู่คือหน้ามืดแล้วก็เวลาเปลี่ยนท่าคือจะลุกจะนั่งอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกเวียนหัวแต่ปวดหัวเนี่ยก็หายไปแล้วมีไม่วันที่2รู้สึกไม่ได้หายขาดไปเลยกับปวดหัวมีแบบตุ๊บๆมาบ้างคล้ายๆอารมณ์เหมือนประมาณไมเกรนอะไรเงี้ยนะคะแบบปีบๆตรงนี้นิดนึงแต่พอหลังจากครึ่งวันที่2ก็ปวดหัวหายไปแต่ก็ยังเหลือเวียนหัวอยู่นะคะเข้าวันที่3เนี่ยโมไม่ได้กินยาอะไรแล้วนะคะเพราะว่าไม่ได้มีไข้แล้วแล้วก็ไม่ได้ปวดหัวแล้วแต่เหลือเวียนหัวอยู่วันที่3ก็ยังเวียนหัวอยู่วันที่4ก็ยังเวียนหัวอยู่นะคะคือ มันไม่เชิงตลอดเวลาแล้วแต่ว่ามัน เวลาช่วงเราจะเปลี่ยนอิริยาบถจะลุกจะนั่งอะไรเงี้ยค่ะแบบมันจะเป็นเนาะมันจะเวียนหัวแล้วก็ ซึ่งปกติโมไม่ได้เป็นคนแบบเวียนหัวอะไรง่ายเลยนะแต่ก็น่าจะเป็นอาการข้างเคียงจากวัคซีนจริงๆอะค่ะแล้วก็ จน โมเริ่มทำกับข้าวอะไรกินปกติแล้วรู้สึกว่า รสชาติมันไม่ปกติซึ่งโมเคยได้ยินแค่ว่าถ้าคนติดเชื้อโควิดแล้วก็จะมีอาการ เหมือนเวลากินอะไรก็จะ ไม่ได้ ไม่ใช่ไม่ได้กินเขาเรียกอะไรนะไม่ได้รับรสชาติอะไรเงี้ยน่าจะเป็นตัว อะไรสักอย่างด้านในนะคะทำงานผิดปกติแต่โมไม่เคยได้ยินว่าเป็นจากวัคซีนแต่โมก็เป็นเนาะคือมันรู้สึกว่าพอเรากินอะไรเข้าไปอะรสชาติมันแบบแปลกๆไปแล้วก็ไม่ได้รู้สึกรสชาติถึงอันที่เรากิน โมก็เลยแบบก็กินปกติก็คือกินให้เป็นมื้อๆไปแต่ไม่ได้แบบ enjoy eating เหมือนปกติที่โมจะแบบกินนู่นกินนี่เยอะมากอะไรเงี้ยค่ะก็ไม่ได้กินแบบอะไรพร่ำเพรื่อเพราะกินไปก็ไม่ได้รู้สึกถึงรสชาติอะไรเท่าไหร่ก็สรุปจากอาการข้างเคียงที่โมได้รับหลังจากได้รับวัคซีน AstraZeneca นะคะก็คือมีไข้สูงแล้วก็ปวดหัวเวียนหัวแล้วก็รู้สึกหนาวสั่นตอนกลางคืนนะคะซึ่งไข้เนี่ยจะเป็นอยู่ประมาณตอน2วันแรกประมาณวันครึ่งที่มีไข้จริงๆนะคะแล้วก็ปวดหัวก็เป็นอยู่สักประมาณ2วันแล้วก็อีก 3-4 วันเนี่ย ยังเหลือเวียนหัวอยู่เวลาจะลุกจะนั่งอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็รู้สึก ไม่ค่อยมีแรงแบบ คือเดินทำอะไรได้นี่แหละค่ะแต่ว่ามันจะรู้สึกแบบไม่ได้มี energy ขนาดนั้นอะไรเงี้ยจะรู้สึกแบบ โอ๊ยเหนื่อยไม่อยากทำอะไรเลยอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้นะคะผ่านมาได้1อาทิตย์โมก็รู้สึกว่าโอเคละแบบแข็งแรงขึ้นแล้วไม่ได้มีไข้แล้วแล้วก็ ไม่ได้มีปวดหัวแล้วนะคะแต่รสชาติโมยังรู้สึกว่ามันไม่ได้กลับมาเหมือนปกติไม่รู้ทำไมเหมือนกันเนาะก็เดี๋ยวอาจจะลองรอดูต่อไปแล้วโมอาจจะมีคลิปวิดีโอนะ <laughs> พูดรัวไปหน่อยคลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับหลังจากได้รับ วัคซีน เป็นเข็มที่2นะคะโมก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูว่าเข็มที่2จะเป็นเหมือนเข็มแรกหรือเปล่าเพราะว่าเท่าที่โมได้ยินมาเขาบอกว่าแอสตราจะแรงเข็มแรกแล้วเข็มที่2จะโอเค แต่ pfizer จะเข็มแรกไม่แรงแต่เข็มที่2จะหนักซึ่งโมก็มันก็แล้วแต่คนอีกเนาะบางคนก็เป็นบางคนก็ไม่เป็นแล้วก็บอกไม่ได้จริงๆว่ามันขึ้นอยู่กับอะไรนะคะมันเป็นที่ร่างกายด้านในเป็นที่ภูมิต้านทานระหว่างวัคซีนกับตัวเรานะคะว่ามันจะส่งผลกันยังไงบ้างซึ่งโมก็ไม่สามารถการันตีให้ใครได้เนาะว่ามันตัวไหนดีกว่าตัวไหนหรือเปล่าเพราะโมก็เพิ่งฉีดไปตัวเดียวแต่ถ้าเทียบจากครอบครัวที่นี่นะคะที่สโลวาเกียก็คือพ่อแม่วาดิเขาใช้ของ pfizer นะคะเพราะว่าที่นี่โมก็ไม่รู้บางประเทศเขาบอกว่าให้แอสตราห้ามใช้อายุต่ำกว่า40แล้วให้ใช้ที่แอสตรากับผู้สูงอายุแต่ที่นี่สโลวาเกียนะคะโมเห็นเขาให้ใช้ pfizer กับผู้สูงอายุแล้วเอาแอสตรามาใช้กับ คนในกลุ่มทั่วไปที่ไม่ใช่ผู้สูงอายุโมก็ไม่รู้ทำไมมันสลับกันหรือยังไงเนาะก็ ไม่รู้เขาตัดสินใจยังไงของเขาในการจัดการแต่ว่าที่โมได้ก็คือแอสตราแล้วก็พ่อแม่วาดีใช้ ได้รับของ pfizer ไปแล้วนะคะครบทั้ง2โดสแล้วแล้วก็ไม่ได้มีอาการใดๆก็คือของพ่อไม่มีอาการอะไรเลยของแม่รู้สึกว่าวันแรกมีปวดแขนแล้วก็รู้สึกปวดหัวแล้วก็หายไปของ pfizer นะคะแล้วก็ส่วนวาดีได้รับของ AstraZeneca นะคะเหมือนโมแต่ว่าไม่ได้มีอาการอะไรเลยก็คือปวดแขนแค่เหมือนรู้สึกเหมือนปวดแขนเหมือนเวลาออกกำลังกายมากเกินอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกปวดแขนแค่นั้นแต่ของโมเนี่ยมาเต็มๆทั้งไข้ทั้งปวดหัวเวียนหัวไม่ได้รับรสชาติ ต่างๆนานานะคะแต่มันก็ไม่ได้ มันก็จริงๆแล้วถ้าพูดถึงโมก็หาข้อมูลมาหลายที่โมไม่ได้ฟังเฉพาะแบบข่าวในไทยหรืออะไรอย่างนี้นะโมก็ฟังแบบทั้งข่าวของจากต่างประเทศทั้ง ที่เขามี research ต่างๆนะคะซึ่งโรคนี้มันใหม่มากแล้ววัคซีนก็แน่นอนมันก็ใหม่อยู่แล้วแล้วไม่มีใคร เขาเรียกอะไรการันตีได้ 100% ว่ามันจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างนี้นะคะซึ่งเราก็ต้อง เขาเรียกว่าอะไรพยายามหาข้อมูลแล้วก็ใช้ประกอบการตัดสินใจนะคะ ว่าจะรับเป็นตัวไหนยังไงอะไรก็แล้วแต่แต่ละคนเนาะวัคซีนที่สโลวาเกียนะคะ ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆก็ลงทะเบียนแล้วก็ไปรับวัคซีนได้ปกติเลย แล้วก็จริงๆแล้ว 2 วันที่ผ่านมาเขาวันที่ 11 หรือ 12 เนี่ยโมไม่แน่ใจ เขาประกาศยกเลิกระงับใช้ ประกาศระงับใช้ของวัคซีน AstraZeneca สำหรับคนที่ใช้เป็นเข็มแรกนะคะ ก็คือถ้าสมมติใครรับแล้วแล้ว แอสตร้ายังมีเหลืออยู่ก็สามารถรับเป็นเข็มที่ 2 ได้ แต่ถ้าเกิดใครที่ยังไม่เคยรับวัคซีนเลย จะรับ AstraZeneca เป็นเข็มแรกเขาระงับใช้ไปแล้วนะคะ เพราะว่า เขาบอกว่าณตอนนี้สโลวาเกียมี 2-3 ตัวที่ใช้เพียงพอแล้ว แล้วก็ ด้วย AstraZeneca เมื่ออาทิตย์ไม่แน่ใจอาทิตย์ที่แล้วหรืออะไร มีผู้หญิงอายุประมาณ 47 นะคะ ได้รับ AstraZeneca แล้วก็เสียชีวิตเนื่องจาก ลิ่มเลือดอุดตัน เขาก็เลยระงับใช้ตัว AstraZeneca ซึ่งระงับหลังจากโมใช้ไปแล้วฉีดไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีผลข้างเคียงเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ผลข้างเคียงสำหรับลิ่มเลือดอุดตันเนี่ย คือจริงๆอันตรายมาก แต่ก็เกิดขึ้นได้น้อยนะคะ อย่างในสโลวาเกียผู้หญิงคนนี้เป็นเคสแรกที่ได้รับวัคซีน AstraZeneca แล้วก็เสียชีวิตนะคะ แต่จริงๆก่อนหน้ามีได้รับของ pfizer แล้วก็ moderna เสียชีวิตแล้วเหมือนกัน แต่โมก็ไม่ได้ติดตามนะว่าจริงๆแล้วถึงที่สุดแล้วหลังจากเขา ตรวจเช็คอย่างดีแล้วว่ามาจากวัคซีนจริงๆหรือเปล่านะคะ แต่มันก็ จริงๆมันก็เป็น อย่างที่หมอหลายๆท่านแนะนำนะคะ การฉีดวัคซีนก็ดีกว่าไม่ฉีดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนเนาะ มันป้องกันได้กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ก็ยังดีกว่าป้องกันอะไรไม่ได้เลยหรือเป็น 0% นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าติดเชื้อโควิดขึ้นมา ถ้าเกิดว่ามีวัคซีนอย่างน้อย โมไม่ได้บอกว่ามีวัคซีนแล้วจะไม่ติดนะคะ คือถ้าเท่าที่เพื่อนๆหา อ่านจากข่าวหลายๆที่นะคะ คนที่ได้รับวัคซีนครบทั้ง2เข็มแล้วก็ยังสามารถติดได้ ไม่ใช่ติดไม่ได้นะคะ ยังติดได้อยู่เพราะมันไม่ได้คุมได้ 100% นะคะ แต่ว่าถ้าสมมุติได้รับวัคซีนแล้วอะแล้วพอเพื่อนๆสมมุติไปติดโควิดนะคะ มันจะเป็นไม่หนักหรืออาจจะไม่ถึงเสียชีวิตนะคะ เพราะว่ามีภูมิต้านทานเขาเรียกอะไรนะ มีภูมิคุ้มกันตัวนี้อยู่ในตัวแล้ว มันก็เลย เพื่อให้เขาเรียกอะไรอะผ่อนหนักเป็นเบาอะไรอย่างนี้เนาะ ก็ถ้าถามโมว่าฉีดวัคซีนดีไหมโมก็ตอบตามที่คุณหมอแนะนำโมมานะคะ ว่าฉีดดีกว่าไม่ฉีดนะคะ แต่ว่าถ้าคนไหนมี ปัญหาทางด้านสุขภาพมีโรคประจำตัวก็แนะนำให้ปรึกษาคุณหมอดูอีกครั้งก่อน ตัดสินใจจะรับการฉีดวัคซีนนะคะค่ะสำหรับวันนี้โมก็มีเพียงเท่านี้นะคะ โมก็มาแชร์สำหรับ ประสบการณ์แล้วก็ผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นหลังจากได้รับวัคซีนของ AstraZeneca ของโมนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหน ฉีดไปแล้วหรือว่ายังไม่ได้ฉีดมีฉีดตัวไหนกันไปแล้วบ้างแล้วก็มีอาการข้างเคียงหรือว่าอะไรยังไงบ้างก็คอมเมนต์ด้านล่างมาคุยกันได้นะคะแล้วก็ สำหรับใครที่ยังไม่ฉีดหรือตัดสินใจอยู่ก็ ลองตัดสินใจดูนะคะแล้วก็ปรึกษาคุณหมอดูว่าเราควรฉีดดีหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เนาะก็สำหรับวันนี้โมก็มีเพียงเท่านี้นะคะก็ขอให้เพื่อนๆดูแลสุขภาพด้วยนะคะแล้วก็ขอให้แข็งแรงปลอดภัยจากโควิดนะคะสำหรับวันนี้ไปกันค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ